แล้วแล้วพี่น้อง ต้มเปื่อยแล้วก็มาสีกเป็นชิ้นๆน้อยๆนั่นนี่เนาะจ้ะเนาะจะมาลาบมาซั่วบัดนี้ นี่น้ำต้มแม่น้องแชมจะใส่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำนะจ๊ะ จะเอาเบิดทั้งอันนี้เลยเนาะจ้ะบ่ได้ถิ่มเลยจ้ะนี่ ใส่นำกันไปเลยกินบ่ได้ก็เอาใส่นี่ละจ้ะกินกินได้ก็ เครื่องปรุงนี่เตรียมไว้แล้วจ้ะนี่ ข้าวคั่ว พริกป่น พริกสด แม่น้องแชมหั่นใส่ เครื่องปรุงก็ปรุงในต้มนัวแหละค่ะ ชิมน้ำต้มก็นัวแล้วเราก็จั่งมาปรุงเล็กน้อยอีกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือซั่วไก่เด้อค่ะ ซั่วกับลาบ ลาบก็สิน้ำน้อยน้อยเอาเจาะเนาะพี่น้อง ซั่วก็จะน้ำหลายหลายใส่ผักแพรวผักไผ่บ้านเรา อืม น้ำปลาแม่น้องแชมอยู่ไสน้อ ปรุงรสตามใจชอบเลยพี่น้อง ส่ายแหน่เด้อค่ะเด้อ มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งก็คนหม้อเนาะค่ะ คนซั่วไก่ มือกล้อง กับแม่น้องแชมเองแหละจะเป็นมือกล้อง แม่น้องแชมใจรักเนาะค่ะ อืมช่อง YouTube นัวแล้ว นัวแล้วพี่น้องหอมลง มีผักแพรว ผักหอมเสริม หอมป้อมหอมชีบ้าน เฮาหอมป้อมหั้นแหละจ้ะหอมชี ผักกาสะระแหน่เนาะค่ะนี่ผักแพรวพี่น้องใส่ซั่วไก่ซั่วกบ แซ่บ โอ้ยจะแม่นส่ายเนาะพี่น้องจ๋า นี่ คนก็บ่ถนัดถือ กล้องนำนี่จ้ะ พี่น้องว่าเป็นตาแซ่บบ่จ้ามากินนำกันเด้อค่ะ ซั่วไก่ ไก่ตัวหนึ่งได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ไก่ตัวหนึ่งเด้อนี่จ้ะ ไก่ตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ปรุงรสตามใจชอบเด้อพี่น้อง จางเค็มก็ปรุงไปเรื่อยๆจนแซ่บพู้นล่ะจ้ะ อืม กินกับข้าวเหนียว หอมๆข้าวเหนียวใหม่แซ่บบัดนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินกันเลยบัดนี้ ตักตักบัดนี้พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดคอมเมนต์นะคะเนาะ กดติดตาม เพื่อเป็นพลังบวกให้แม่น้องแชมทำคลิปต่อไปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ